ที่แท้พระเอกคนนี้เองเปิดตัวแฟนใหม่ป๊อปอารียา วันนี้ทางเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมเรื่องราวของคุณป๊อปอารียานะคะ และอยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแฟนใหม่ของเธอกันค่ะ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นพระเอกดังที่หลายๆคนนั้นไม่น่าจะเดายากใช่ไหมคะ แต่จะเป็นใครนั้นก่อนที่เราจะพาไปชมนะคะ เรามาชมประวัติของเธอกันก่อนค่ะสำหรับเธอคนนี้นะคะ มีชื่อเต็มๆว่าร้อยโทหญิงอารียาสิริโสภาค่ะ ชื่อเล่นว่าป๊อป เป็นนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะ ไปประกวดนางงามจักรวาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อีกด้วยค่ะ ทั้งเก่งแล้วก็สวยเลยใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เธอคนนี้มีอายุ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ถ้าบอกว่า ห้าสิบ ปีหลายๆคนก็จะไม่เชื่อค่ะ เพราะคิดว่าเธอยังอายุ สี่สิบ เพราะหน้าเธอนั้นดูอ่อนกว่าวัยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ และเหมือนที่บอกไว้ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมแฟนของเธอกันค่ะ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือหนุ่ม อัดอัษฎานั่นเองค่ะ ที่สมัยก่อนนะคะ เป็นคู่จิ้นกันค่ะ ใครๆก็อยากให้จิ้นกันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องจิ้นกันแล้วค่ะ เพราะกลายเป็นฝันที่เป็นจริงขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เห็นการประกาศอย่างเป็นทางการของพวกเขาทั้งคู่นะคะ ว่าคบกันอยู่ แต่ถ้าอยากจะมั่นใจนะคะ ว่าเขาคบกันหรือไม่คบกัน สิ่งที่จะประกาศได้ชัดเจนที่สุดก็คือรูปใน Instagram ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้จาก Instagram ของทั้งคู่เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็นำเพื่อนๆนะคะ พามาชมแฟนใหม่ของคุณป๊อปอารียากันแล้วนะคะ ทางเราหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ และเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งคู่ค่ะค่อนข้างจะสวีทและหวานกันมากๆเลยใช่ไหมคะ